ยินดีต้อนรับทุกคนนะ <laughs> วันนี้เราอยู่กับแมป The Hunger Game ก็บางคนอาจจะเคยดูแล้ว ก็วันนี้อันนู่นที่แต่งเป็นอะไรวะ The Titan น้องเราเองน้องสองคนเลย เอ้ยเอา game mode ออกนะเว้ย
ไฟ
ทิ้งของให้หมดอย่า
เจ้าหญิง
อย่ามีของ
เจ้าหญิงสิงโตย่างไฟแดงเจ้าหญิงสิงโตย่างไฟแดง
<laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ทิ้งของออกไปให้หมดเลยนะ ก็โอเค เล่นสามคนก็ไม่ค่อยมัน
อ่ะ ดับ
แม็กไปยืนที่เดิมก่อน บอกให้เริ่มก็เริ่ม
มึงไม่ไม่โดนมึงไม่โดนไม่รู้สึกใช่ไหมแม็ก
โอเค เดี๋ยวเรานับถอยหลังนะ ห้า วิ่งไปหยิบหรือจะวิ่งหนีเข้าป่าแล้วก็ได้
ไป
จะวิ่งไปหยิบของก็ได้ แล้วก็วิ่งหนีไป หรือจะลุย โอเค ห้า สี่
ตี
สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ ชิบหายแล้วรีบหยิบ แล้วรีบไป
โอ้ยได้ยาอะไรมาวะเนี่ยโอ้โหได้ดาบไม้โคตรอนาถแท้
หยิบแค่เดียว
โอ้ยหยิบได้หลายๆอันแม็ก
แล้วมึงตายซะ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 
ละอุ้ยอุ้ย อุ้ย
เรียบร้อย ใครตายแล้วอย่าลงมานะ
มีของกินนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
อะไรเล่นได้แค่ครั้งเดียวก็ถือว่าตายแล้วไง ก็บอกแล้วอย่างนี้มันต้องเล่นหลายๆคน แม็กก็เป็นคนดูไปแล้วกัน
หาแล้วเจอไว้นะหมวยอะ
อืมกรรมการ
ยังเว้ย ยังไม่ ยังไม่หา ขอใส่ชุดก่อนเถอะ
โย
เอาพิวตายเอ้ย
เปล่าพี่ไม่ได้ตายแม็ก มัน
<laughs>
มันต้องเชิญมันต้องไอ้นี่คนมันต้องมาเยอะๆว่ะ
เออ มันถึงจะมันอย่างเงี้ย ก็ใครสนใจก็มาเล่นได้นะ
หมวยหาแมปใหม่เล่นเถอะ
เอ้ยน่ามา มาก่อน
เอามามามา โอ้โหแล้วข้างบนมีกระจก อ๋อมันมันมีเป็นแอเรียห้ามออกเหรอ
ใช่
อุ้ย เกือบตาย
โอ้ยอย่างงี้กูทุบออกยังได้เลยโอ้โหของไอ้แม็ก มีดาบไม้เหรอ
เอ้ย มันมีดาบหินดาบเหล็ก ลองหาดูดิ
อุ้ย โอ้
แม็กเผยบอกว่าอย่าลง
โอ้ยต้องต้องค้นเราต้องค้น ไม่ได้หรอกลูกธนู อาจจะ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 จะจะเก็บให้หมดเลย ไม่เอาอะไอ้ธนูอยู่ไหนวะโอ้โหหาแม่งทุกกล่องเลยเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
เย้ชนะนะ เขาชนะแล้ว เออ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 
โอ้โห ตกใจหมดเลย
รู้สึกดี
เสียงลั่นบ้านเลยเมื่อกี้
ชนะ ชนะ ชนะแล้วเว้ย ชนะแล้วเว้ย
เรามาเคลียร์ของ
โอเค เออ
โอ้อะไรวะ ร้องลั่นบ้านเลยเมื่อกี้ จะอาจจะอาอาจจะเออ
จะเอาแมปอะไรอะ
อืม หยุดอัดแล้วยัง
เอ้ย นี่ไง
อย่าง
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
โอเค
นี่คือธนูเจ้าเห็นไหม
ปิดก่อน